คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ก่อนอื่นเลยก็สรุปผลของเมื่อวานกันนะครับ ก็เจาะไม่เข้าอีกแล้วครับทุกคน เจาะไม่เข้าอีกแล้วได้แต่วิ่งกับลูดครับ วิ่งลูดนี้มาทุกวันครับ แต่เจาะนี่ไม่เข้าอีกแล้ว เมื่อวานครับ เจ็ด เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แอดให้เด่นห้ารองศูนย์ครับ สามตัว แปด ห้า เจ็ด กับ หก ศูนย์ หนึ่ง สองตัว ห้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ตัวกันเป็น แปด เจ็ด กับ หก หนึ่ง นะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก ศูนย์ เก้า ศูนย์ กับ ศูนย์ สอง ครับผม ก็ได้วิ่งลูดศูนย์นะครับผม ให้ ศูนย์ หนึ่ง ก็ออก ศูนย์ สอง นะครับผม แต้มหนึ่ง วิ่งรูดศูนย์นี่มาล่างบนเลยครับ ปกตินะครับผม สาม หนึ่ง เจ็ด กับ หนึ่ง แปด อันนี้หลุดครับผม ก็ให้ หนึ่ง หก หก หนึ่ง เนาะออก หนึ่ง เจ็ด กับ หนึ่ง แปด วี ไอ พี ครับ เจ็ด ห้า ศูนย์ กับ เจ็ด หก นะครับ อันนี้ได้ทั้งเด่นห้ารองศูนย์เลยครับผม แต่แอดไม่ได้จับใส่กันเนาะ ก็ ทำได้แค่ วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูด อ่ะ ทีนี้ก็มาว่ากันเรื่องของวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับผม นอยรวม นอยพิเศษ นอยปกติ นอย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ครับ ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นสี่นะครับผม เด่นเก้ารองสี่ครับ เด่นสามตัว เด่นสามตัวเป็นศูนย์เก้าแปดครับผม รองสามตัวครับศูนย์สี่สองนะครับรองสามตัวเป็นศูนย์สี่สองครับผม ต่อไปเราก็มันจะก็จะเป็นสองตัวครับเราก็จะเอาศูนย์เก้าแปดกับศูนย์สี่สองมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นสามตัวศูนย์เก้าแปดตัดสองตัวได้เก้าศูนย์ครับผม กับเก้าแปดนะครับผม เก้าศูนย์กับเก้าแปดนะครับ รองครับผมรองสี่รองสามตัวศูนย์สี่สองตัดสองตัวได้สี่ศูนย์ครับผม สี่สองครับสี่สองแล้วก็จะเป็นสี่สี่ด้วยครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นครับผมศูนย์แปด ตัวกันจากชุดรองครับศูนย์สองครับผม ศูนย์สองแล้วก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ด้วย อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นเก้ารองสี่ครับสามตัวเด่นสามตัวศูนย์เก้าแปดรองสามตัวศูนย์สี่สองครับผม เด่นเก้ารองสี่นะครับเด่นสามตัวศูนย์เก้าแปดรองสามตัวศูนย์สี่สองครับผม เด่นสองตัวครับเก้าศูนย์เก้าแปดรองสองตัวสี่ศูนย์สี่สองสี่สี่ครับตัวกันเป็นศูนย์แปดศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับผม อีกครั้งนะครับเด่นสองตัวครับเก้าศูนย์เก้าแปดรองสองตัวสี่ศูนย์สี่สองสี่สี่ครับ ตัวกันเป็นศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์ศูนย์ครับผมแล้วก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วย ท่านที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นเก้ารองสี่ครับผมเด่นเก้ารองสี่นะครับชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นเก้ารองสี่ก็นำไปใช้ได้เลย ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ